จงแนะนำตัวแบบมิสแกรนด์มุกดาหาร
สวัสดีค่ะ ดิฉันกอมิสแกรนด์มุกดาหารสู้หน่อยนะน้อง
เหมือนโรโบโซนิก แล้วเล่นซะใหญ่เลยต้องต้องทำไง
เราต้องมายืนข้างหลังไปยืนไปยืนปนๆข้างหลัง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน สิว พี่น้องป สี่ มิสแกรนด์ มุกดาหาร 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 กดดันมาก สวัสดีค่ะ ดิฉัน ปาล์ม มิสแกรนด์มุกดาหาร
Goal!